สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะนะคะ อาทิตย์ที่แล้ว ไม่ค่อยได้วิ่งเลย เพราะว่าฝนตกนะ แล้วก็วันพฤหัสพายุเข้าลมแรงมาก น่ากลัวมาก ในเขตพื้นที่ที่เราอยู่นะคะ เขาพ่นยาตั้งแต่เช้าเลย ต้องวิ่งทางอื่นนะ นี่ค่ะช่องทางจักรยานใหม่นะ เขาทำดีมากเลยนะ ต้อมก็ว่าจะขี่เมื่อไหร่จะได้ขี่ไม่รู้ จักรยานก็จอด นะ เอาแต่ปั้นปอเปี๊ยะนะ เดี๋ยววันนี้มาสรุปจบกัน วิดีโอนะ ทำไว้นะคะ แต่ไม่ได้ลง วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะมาวิ่งแต่เสร็จแล้วนะ ต้องเดิน ตอนนี้กลับมานะคะ เดินกลับบ้านนะคะ ว่ามันไปจะหลดถึงไหนนะ ดีมากนะ เสียงน้ำไหล เสียงธรรมชาติ สวยงามจริงๆ โอ้รูปนี้ สีสันสวยงาม มุมนี้คือสวยมากนะคะ ในหมู่บ้านต้อมแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะคะ สวยนะ เนี่ยค่ะ ต้อมวิ่งเสร็จก็จะชมนกชมไม้นะคะ เดินกลับแบบแล้วแต่จะเข้าทางไหนนะ วันนี้จะเข้าทางนี้นะคะ ทางสวน เคยถ่ายแล้วนะคะ เป็นสวนสนามเด็กเล่น มีสนามฟุตบอล มีสนามบาสเกตบอลนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน ตอนนี้ก็วิ่งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กิจกรรมต้อมเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปจาก ช่วงปีที่แล้วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ต้อมก็ออกมาวิ่งจริงจังนะ ก็คืออย่างที่บอกเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็3ครั้งนะคะ ถ้าทำได้นะ ถ้าฝนไม่ตกส่วนมากก็ทำได้นะคะ ตอนนี้จะ ใกล้จะถึงเดือนแล้วนะคะ ที่ต้อมทำมาเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็นะคะ วันนี้ต้องมาต่อวิดีโอนะคะ อาจจะไม่ได้ มันเป็นช่วงเวลา มันไม่ใช่วันเดียวกันนะ เนื่องจากว่า เรามีงานต้องทำนะคะ ตอนนี้ต้อมก็ยังขายของที่ตลาดนัด แล้วงานที่ร้านเนี่ยนะคะ เดี๋ยวต้อมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ งานที่ร้านเนี่ยก็อย่างที่บอกเลย เราตัดสินใจว่าไม่ไปต่อใช่ไหมคะ เพราะว่ามันคือสามีเขาเป็นหลักอยู่แล้วนะ ถ้าเขาไม่ไปเนี่ยต้อมก็ทำอะไรไม่ได้ ต้อมก็ไม่สามารถขายได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านของเขาใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยตอนแรกๆนะคะโอ้ยแมลงวันนั่งอยู่ข้างนอกนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้เป็นช่วงเช้าเนาะนะคะต้อมก็จะวิ่งตอนเช้าทุกวันนะคะเพราะว่าอากาศดีแล้วประมาณ 18-19 ก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็ยิ่งมีลมด้วยยิ่งเย็นสบายสดชื่นนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะแต่ กลับมาก็ อยากดื่มกาแฟก็เอากาแฟมาดื่มแล้วมาทำวิดีโอต่อเนาะ ตลาดนัดนะคะต้อมก็ยังขายเหมือนเดิมนะไอ้ที่ยื่นไปก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะแต่ก็คงไม่เกินเดือน ธันวาค่ะตอนแรกต้องเข้าใจผิดเนาะเพราะว่าต้องอ่านแล้วตีความนะคะ การอ่านกับการพูดเนี่ย มันไม่เหมือนกันเนาะเวลาอ่านเราอ่านไม่ตีความไม่ถูกอะ่ะพอดีมาให้ลูกชายอ่านให้ คือให้เขาอ่านนะคะเอาจดหมายจากอำเภอเมืองโพเนี่ยให้เขาอ่านดูว่าทำไมเขาไม่ตอบแม่นะอะไรแบบเนี้ยแล้วให้สามีอ่านด้วยเขาก็บอกว่าเธอเข้าใจผิดก็คือสามีเนี่ยเขาจะรีบนะจริงๆอ่ะ เขารีบค่ะงานอะไรเขาก็เยอะไปหมดนะเขาเวลาให้ทำอะไรเนี่ยเขาก็ แบบเหมือนอธิบายไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ <laughs> ทั้งที่เขาเป็นคนฝรั่งเศสนะแต่เราใช้ภาษาอังกฤษกันนะคะซึ่งก็ยากกับต้อมพอสมควรนะเพราะว่าการที่ พูดเลยถ้าได้สามีแบบไม่พูดภาษาอังกฤษดีกว่า พูดง่ายๆนะคะเป็นฝรั่งเศสไปเลยยิ่งแบบ ไฟบังคับยิ่งไปเร็วก็นะคะก็ สามีเขาก็เลยแบบ มาอ่านลูกชายมาอ่านแล้วเขาก็บอกว่าเธอเข้าใจผิดก็คือเขาบอกว่าตั้งเขาจะประชุมกันประมาณเดือน ที่แล้วค่ะเดือนที่แล้วนะ เดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะแต่เขาไม่ได้บอกว่า เขาจะให้คำตอบนะแต่หมายถึงว่าเขาจะประชุมกันแล้วเขาจะตอบวันไหนนะคะก็แล้วแต่เขาเนาะตอนนี้ต้องก็ยังรออยู่นะคะยังรอแต่ต้องก็ยังไปขายนะคะก็เป็นที่เก่าที่เดิมๆเพียงแต่รายจ่ายจากการที่เราจ่าย ต่อครั้งต่อครั้งที่เราไปเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้จ่ายเป็นรายปีถ้ารายปีเนี่ยก็คือคนที่เขาได้ที่แล้วนะเพราะฉะนั้นต้องก็จะยังจ่ายไปทุกครั้งที่ต้องไปก็คือเป็นจ่ายเป็นครั้งๆไปแต่ที่เนี่ยไม่เปลี่ยนนะคะเนื่องจากว่าเรา ถึงเราเป็น ไม่ได้ คือไม่ได้จ่ายเป็นรายปีก็จริงนะเขาทาง คือเป็นที่เนี่ยเขาทำก็คือเขาไม่สามารถที่จะให้เราออกไปที่อื่นได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเกิน1เดือนนะคะเราก็อาจจะหลุดนะคะ จากตรงนั้นนะคะลบเยอะหน่อยนะเพราะว่าข้างหลังต้อมนี่เป็นถนนนะคะติดถนน ข้างหลังบ้านติดถนน เราก็อาจจะหลุดจากตรงนั้นนะคะแต่เราสามารถกลับไปขายได้ก็จะได้ที่ใหม่แต่ส่วนมากต้องกลับไม่เกิน3อาทิตย์นะคะกลับเมืองไทยไม่ว่าจะไปที่ไหนได้ไม่เกินเท่านี้ค่ะเนื่องจากสามีเขาติดงานนะคะเขาต้องรีบกลับมาทำงาน แล้วมันจะเป็นช่วง หน้าฤดูใบไม้ผลิที่พวกต้องไปนะมันจะติดกลับมามันก็เป็นหน้าหนาวแล้วเขาต้องทำงานนะคะเขาต้องทำงานพวก เป็นคนสอนนะคะเป็นคนสอนเหมือนเดิมก็คือสอนสโนว์บอร์ดนะคะ นั่นแหละก็เป็นงานของเขา ซึ่งเขาก็ต้องกลับมาทำ นะ แต่เป็นงานอิสระนะคะอันนี้ก็เหมือนอิสระนะก็คือทำเองค่ะรับเด็กรับสอนทั่วๆไปนะคะแล้วเขาก็มีสโมสรด้วยนะคะมีสอนให้สโมสรด้วยเขาก็เลยต้องกลับมานะ เราจะไปได้ทุกปีเราจะไปได้ประมาณ3อาทิตย์นะคะนั่นแหละ ต้อมก็เลยไม่กังวลหรอกว่าต้อมจะหลุดไม่หลุดก็คือไม่หลุดอยู่แล้วนะเรื่องที่เพียงแต่ว่าถ้าให้เขาเป็นจ่ายเป็นรายปีเนี่ย เราอยากหยุดสัก ประมาณ1เดือนนี้ได้เลยเดือนกว่าก็ยังได้นะคะแล้วเราก็กลับมาทำนะแต่จริงๆแล้ว อย่างที่บอกเลยว่า เป้าหมายของเราเนี่ยตอนที่เราออกจากงานบ้านพักเนี่ยเป้าหมายของเราคือ เราจะกลับไหมทำงานไหมหรือจะ <laughs> เพราะว่ามันมีจดหมายเกษียณมาอย่างที่บอกนะเกษียณอายุนะคะเราก็เลย กลับไปทำดีกว่าเพราะเราเป็นคนไทยมาอยู่ที่นี่ด้วยแล้วเราไม่มีสมาคมอะไรเลยนะคะแล้วต้อมก็อยู่คนเดียว นะคะ ตั้งนานแล้วจะมีรู้จักไม่กี่คนอย่างที่เคยเล่าให้ฟังที่พวกเราเคยไปอบรมด้วยกันเนี่ยมี2คน คนนึงก็กลับเมืองไทยแล้วก็กลับมาก็ไม่ได้ติดต่อกันเนื่องจากว่าเขาอยู่ไกลจากต้อมมากอะเดินทางประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆนะต้อมก็เคยไปเยี่ยมเขานานแล้วตั้งแต่ต้อมมาใหม่ๆสามีก็อยากให้มีเพื่อนนะแต่ตอนนี้คือต้อมก็อยู่มานานแล้วไงแล้วเราก็อยู่ได้เพียงแต่ว่าถ้าเราได้ทำงานมากขึ้นเนี่ย เราก็จะมีอะไรทำนะคะมีเพื่อนฝรั่งพูดคุยในการซื้อขายถ้าจะให้เราเดินไปคุยเขาเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรจะพูดค่ะต้องเป็นคน ถ้าไม่รู้จักกันจริงๆเนี่ยก็จะ หาเรื่องคุยไม่เป็นพูดง่ายๆนะอย่างนี้มันจะทำให้เรามี activity ก็คือแบบได้คุยได้พูดอะไรกับเขานะแล้วต้อมก็ทำมาพักหนึ่งก็ชอบนะคะก็ขายได้เรื่อยๆนะคะตลาดต้อมขายได้เรื่อยๆ อย่างที่บอกเลยบางที่ก็ดีบางที่ก็ได้ บางอาทิตย์ก็ไม่ได้ก็ยังขายได้ค่ะก็ยังดีกว่าอยู่ที่บ้านนะนั่นแหละค่ะ ส่วนร้านเนี่ยร้านต้อมจะเล่าให้ฟังร้านเนี่ยสามีที่เขาบอกว่าจะไม่ไปต่อนะรู้สึกเขาจะตอนเนี้ยเขาจะแทบจะหยุดเลยนะเพราะว่า ถ้าเรายังไปเปิดร้านเราต้องมีลูกน้องอยู่แล้วเราต้องให้ค่าจ้างเขานะคะที่นี่เราจ่ายเขาชั่วโมงละ10ยูโรนะ10นะ10 11 9อะไรประมาณนี้ต้องไม่ได้ถามเขาประมาณ10ยูโรต้องว่านะคะเราก็ต้อง จ่ายเขาทั้งวันนะพูดง่ายๆนะแล้วก็ ลูกน้องเขาเป็นคนบอกเองไม่ค่อยมีลูกค้านะคะ วันหนึ่งรายได้ก็เข้าไม่เท่าไหร่แล้วต้อมเนี่ยหยุดขายอาหารตั้งนานแล้วค่ะ โอ้โหรถเสียงรถนะรบกวนหน่อยนะคะขอโทษนะที่จริงต้อมจะอัดในบ้านต้อมก็ สะดวกนอกบ้านดีกว่ามาอัดนอกบ้านนะคะ ตอนช่วงนี้ต้อมก็ทำของขายอย่างเดียวค่ะขายที่ตลาดนัดอย่างเดียว แล้วก็ยังไม่มีแผนอะไรนะคะ ไอ้ที่จะหาตลาดใหม่ต้อมก็ยังไม่หานะคะขอเอาที่นี่ก่อนนะคะแล้วก็อาจจะมีหาเพิ่มเนาะเพราะว่าเราไม่มีร้านแล้วนะคะไม่ได้ทำร้านแล้ว ส่วนร้านก็ให้สามี ทำเอกสารยกเลิกอะไรไปแต่ตอนนี้เขาก็ไม่เปิดค่ะไม่เปิดไอ้ที่ทำเป็นต้อมจะมาเล่าเรื่องนี้ต้อมก็ลืม ทำเป็นเหมือนไปรษณีย์ค่ะไม่ใช่ไปรษณีย์หรอกก็คือเราเป็นจุดรับส่งของนะคะ บริษัทที่เขารับส่งของเนี่ยเขาจะเอาของมาวางสำหรับลูกค้าที่ว่าเขาไม่อยู่บ้านเขาก็ไปฝากไว้ที่จุดรับส่งของก็คือร้านเราแต่ปรากฏว่าตอนนี้ ทุกห้างนะซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ว่าไกลหรือใกล้ต้อมเนี่ยเปิดหมดเลยนะคะแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเอาคนมาเฝ้า เขาทำเป็นจุดรับส่งของเขาทำเป็นตู้เลยค่ะแล้วเราไปกดรหัสของก็ตกลงมา ของเราต้องจ้างคน นะคือตอนนี้เขามาทำหมดแล้วซึ่งเราจะหากำไรจากตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าหรือเราจะเรียกลูกค้ามาจุดเราก็ไม่ได้แล้วทุกคนที่เขาใกล้ ห้างนี้เขาก็ไปห้างนี้ทุกคนที่เขาใกล้ห้างนู้นเขาก็ไปห้างนู้นเราก็อยู่ตรงกลางก็จะมีเฉพาะคนในหมู่บ้าน ซึ่งมันผิดแผนจากที่เราเคยพูดว่าถ้าเรา ทำเนี่ย ลูกค้าอาจจะมาซื้อเราแต่ก่อนแรกๆนะคะตอนเปิดใหม่ๆ ห้างคาฟูก็ยังไม่ทำ เลอโทเวก็ยังไม่ทำนะคะห้างอังแตมักเชตอนนี้เปิดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเลอโทเวก็เปิดนะ ห้างอังแตมักเชเนี่ยก็เปิดนะคะเป็นจุดรับส่งของโดยใช้ตู้ไม่มีคนนั่งเฝ้า คาฟูก็ทำเป็นจุดรับส่งของนะคะไม่มีคนนั่งเฝ้าเหมือนกันแทบทุกห้างเลยค่ะนะแล้วแต่ใครไปใกล้ตรงไหนก็ ใกล้ตรงไหนก็ไปเอาตรงนั้น เขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่รู้กี่ซองทีมก็เหมือนไม่รู้กี่สตังค์อ่ะพูดง่ายๆถ้าเป็นบ้านเราไม่รู้กี่สตังค์เขาไม่ได้ให้เป็น1 บาทนะไม่ได้ให้เป็น1 ยูโรนะคะกล่องนึงได้ประมาณกี่สตังค์ไม่รู้นะ นั่นแหละค่ะมันก็เลย นะ พอสามีพูดอย่างเงี้ยต้องก็ตามใจเขานะคะเราก็ support ตอนเขาอยากมีร้านเราก็ support นะ support ทุกอย่างนะคะ แล้วมันพอไม่ทำเนี่ยโล่งมากๆเลยค่ะโล่งมากคือแบบมีเวลาออกกำลังกาย ใจก็นิ่งขึ้นนะใจก็นิ่งขึ้นพูดง่ายๆแต่ก่อนพวกเราโห แทบจะวิ่งสามีนี่แบบหัวหมุนทั้งร้านข้างบนทั้งร้านข้างล่างตอนนี้เขารู้สึกเหมือน ช่วงที่เขาตัดสินใจอ่ะเขาแบบเหมือนสับสนเหมือนกันนะเขาก็แบบ เหมือนคน อะไร ไม่ balance อะค่ะไม่ balance ก็คือแบบ พอเขาปล่อยปุ๊บ โหทั้งต้อมทั้งเขาโล่งมีความสุขต้อมก็ออกกำลังกายนั่งสมาธิวันนี้ยังไม่นั่ง <laughs> วันนี้ยังไม่นั่งค่ะ พอดีมีเรื่องเข้ามาส่วนมากนะคะ มีเรื่องเข้ามาเนี่ยต้อมก็ใจไม่นิ่งอะนะใจไม่นิ่งถ้าต้อมตื่นมาเช้าๆเนี่ยต้อมทำเลย แต่ปรากฏเรื่องนี้มันมาตั้งแต่กลางคืนแล้วเป็นเรื่องลูกๆค่ะทั่วๆไปต้อมก็เลยไม่นั่งไปออกกำลังกายดีกว่าเดี๋ยวนั่งตอนเที่ยงนะคะเพราะปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้จากที่ต้อมนั่งเช้าต้อมติดแล้วนั่งเช้าเนี่ยต้อมติดนั่งเที่ยงด้วยนะ แล้วมันดูแบบดีมากๆเลยอ่ะใครเคยแบบ ถ้าใครแบบสายสมาธินะถ้าใครชอบนั่งสมาธิเนี่ยต้องว่ามันดีมากๆเลยอ่ะต้อมตอนนี้ก็คือชอบมากแล้วต้อมก็มีความรู้สึกแต่ก่อนนะตอนต้อมจะยังไม่ถึง50 ว่า40กว่า50เนี่ยต้อมก็ยังคิดอยู่เลยว่า อาทิตย์หนึ่งเราไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะคะ ไปเที่ยวตามร้านอาหารนะคะหรือไปบาร์อะไรแบบเนี้ยนะคุยกันกับสามีนะคะไปกัน2คนนี่แหละค่ะนะแต่ก่อนนะ อย่าทิ้งชีวิตอย่าแบบ อะไรนะ เราเป็นอย่างนี้แหละมันจะได้ดูแบบ กระชุ่มกระชวยนะในความรู้สึกต้อมเนาะก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางทีต้อมก็ไปกินอาหารเนี่ยแต่ความชอบตอนนี้ต้อมไม่มีเรื่องพวกนี้เลย น้อยมากๆเลย ทั้งที่พยายามที่จะ <laughs> แต่เรากลับมาชอบธรรมชาตินะไม่ใช่ชอบธรรมชาติชอบ การได้ออกไปเดินได้ออกไปวิ่งก็ได้ตอนนี้คือออกไปวิ่งนะคะ แล้วก็นั่งสมาธินะเพราะว่าต้องติดนั่งสมาธิเหมือนต้องติดโยคะนะคะตอนแรกๆนะติดโยคะเพราะว่าแขนหลุดนะ แขนนะล้มในห้องน้ำตอนไปสกีแขนแล้วไม่อยากไปหาหมอเลยทำโยคะมันทำเหมือนกายนะคะเหมือนกาย อะไรนะ เหมือนเขาไปทำกายภาพอะค่ะเราก็ทำของเราเองเนาะมันก็คือแบบ ตอนที่ต้อม แต่ก่อนต้อมตอนมาแรกๆต้อมทำงานหลายอย่างทำงานทำความสะอาด ทำงานอยู่ในโรงอาหารของโรงเรียนแล้วแต่เขาจะใช้ค่ะอยู่ในนามของบริษัทนะแต่เป็นบริษัทเหมือนกับไม่ใช่เอกชนเป็นเหมือนบริษัทที่เขาจัดทำขึ้นเพื่อชุมชนช่วยเหลือคนที่ไม่มีงานทำต้องไปสมัครกับเขา จะเป็นตัดหญ้าตัดต้นไม้อะไรก็ได้แล้วแต่ใครถนัดนะคะจะรีดผ้าเลี้ยงน้องเลี้ยง เด็ก <laughs> เลี้ยงน้องว่างั้นนะ ต้อมก็เลือก ตอนนั้นต้อมยังไม่ได้ภาษาต้อมก็เลือกทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ต้อมก็เลือก แล้วแต่เขาส่งไปแล้วก็มีทำโรงอาหารนะคะช่วยตาม วิทยาลัย ตามมัธยมถ้าเทียบกับบ้านเราตามมัธยม นะคะ ช่วยเขาเก็บจานเก็บอะไรล้างนะคะเป็นคนล้างจานพูดง่ายๆอยู่ในปองล้างจานนะ เพราะว่าเขาจะมีที่ล้างใหญ่ๆนะคะนั่นแหละค่ะก็ทำตรงนั้นนะคะแล้วพอวันหนึ่งเราไปทำความสะอาดปรากฏว่าเราจะบีบผ้านะเราจะบีบผ้า ปรากฏว่ามันหล่นอ่ะเหมือนจับไม่ได้อ่ะเหมือนมือมันไม่มีแรงอ่ะต้องโอ้โหตกใจมากๆเลยแล้วเราทำงานแบบนี้เราจะทำงานได้ไงนะตกใจค่ะก็เลยอ่ะ หมอก็ไม่อยากไปค่ะ คือต้องไม่ถูกกับหมอ ต้องไม่ถูกกับหมอเลย ไม่ชอบค่ะ อธิบายแล้วบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเรา <laughs> อันนี้พอเราพูดภาษาไม่ได้นะคะ แต่ก่อนมองในแง่ลบเหมือนกันนะ มันก็เลยก็ดีกับเรา เราก็ออกเป็นโยคะค่ะ ปรากฏว่า ออก1 เดือน ปรากฏว่าเอ้ยมันดีขึ้นอ่ะ มันจับได้ แล้วก็ไม่ปวดไม่อะไร พอ2 เดือน3 เดือน ฉลุยเลย หายเลยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีเจ็บ ไม่มีอะไร หายไปเลย ต้อมก็เลย นั่นแหละ ต้อมก็เลยติดโยคะนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะ โยคะไม่ใช่แบบตีลังกาแบบ ท่ายากนะคะ ไม่ใช่นะ เป็น ถ้าจะเทียบก็เหมือนกับ การ ยืดเหยียดมากกว่า นะคะ ก็คือเหมือนโยคะ นะคะ โยคะธรรมดานั่นแหละ เป็นท่ายืดเหยียด เจ็บตรงไหนก็ทำตรงนั้นแล้วยืดนะคะ ต้อมก็ดูตามโยคะว่างั้น ดูตาม YouTube ค่ะ นะ ก็ตอนนี้ก็ โหหลายปีแล้วค่ะ ที่ทำนะ มันน่าจะ 5-6 ปีแล้วอะที่ต้องทำมา ตอนนั้นพอมาวัย ตอนนี้ต้อง54 พอมาเป็นเรื่องวัยทอง เอาละ นอนก็นอนไม่หลับ ทำไง เขาให้ทำสมาธิ ก็ไม่หลับนะคะ แรกๆ แต่เราต้องฝืนค่ะ ต้องสู้ ต้องฝืน ต้องยืนหยัดที่จะทำนะคะ สมาธิ แล้วตั้มก็เคยเรียนสมาธิ กับคุณแม่นะคะ สิริกินชัย ตอนนั้นเราไปที่วัด ไม่รู้จำไม่ได้นะวัด นะคะ ตอนไปกับคุณแม่สิริกินชัยนะคะ ไปนั่งวิปัสสนานะคะ ไป ยุวธิกะสมาคมเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ไปกับอาจารย์ อาจารย์เขาส่งไป อาจารย์ก็ไปด้วยนะคะ ตอนนั้นเราก็เลยไปนะ นั่ง7 วัน 7 คืนเลยทีเดียว แล้วก็รู้สึก เราก็เลยมีพื้นฐานการนั่งนะ พูดเลยค่ะ แรกๆคันนะ จะอยู่ไม่ได้ค่ะ คัน แอบลืมตาหลายครั้งนะ <laughs> ตอนหลังๆ พอสัก หลายๆวันเขาก็เริ่มชิน แล้วตอนนั้นพอดี พอเรามามีไอเนี่ย มามี เนี่ยค่ะ มาเป็นอะไรนะ วัยทองเนี่ย เราก็เลยนำ กลับมานั่งใหม่นะคะ ปรากฏว่าแรกๆก็เหมือนกันค่ะ ยุกยิกยุกยิกเหมือนกัน เพราะไม่ได้นั่งมานานแล้ว เป็น10 กว่าปีแล้วนะ พอนั่ง เอ๊ะ มันดีขึ้นอ่ะ มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้น ตอนนี้นะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ที่พูดเนี่ยคือจบแล้วนะคะ จบแล้วก็คือนอนหลับแล้ว สบายแล้ว นอนมากกว่าเดิมอีกตอนนี้นะ แทบจะไม่ตื่นเลย ก็คือนอนประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ บางวันถ้าต้องดูหนังก็ 5 ทุ่มก็แล้วแต่ แต่ต้องจะตื่นประมาณ 6 โมงเช้า ตี 5นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ทำงานนะ เราทำงานตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็เราไปขายตลาดนัดแค่วันเดียว มันก็เลยเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยตอนนี้นะคะแต่ตอนบ่ายเนี่ยต้อมบ่ายๆเนี่ยบางทีต้อมก็คิดว่าเดี๋ยวไปปั่นจักรยานเพิ่มเนี่ย <laughs> มีการอยากเพิ่มเพราะว่าเขาทำทางจักรยานใหม่ค่ะก็สวยดีเนาะ ก็อยากปั่นกินลมชมธรรมชาติอะไรของต้อมไปเนาะ คือจริงๆเนี่ยต้อมก็ชอบอยู่ในธรรมชาติอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นว่าต้อมอยู่ยโสธรสมัยก่อนชอบไปกับยายค่ะยายเขาชอบเก็บเห็ด ไปอยู่ในป่าพูดง่ายๆเราก็เลยชอบพวกนี้มั้งนะ เราก็ อย่างที่บอกเลยพอ ตอนต้อม40กว่าใกล้50เนี่ยต้อมก็บอกตัวเองเราต้องออกไปบ้างออกไปแบบทำกิจกรรมเหมือนที่เราเคยทำอย่าปล่อยนะเดี๋ยวเราจะดูอะไรแบบเนี้ย แต่พอเรามาทำพวกนี้จริงๆอ่ะมา ทำสมาธิมาวิ่งมาเดินตามธรรมชาติเนี่ยปรากฏว่าเราชอบ แล้วพอจะออกไปข้างนอกเนี่ยเหมือนไปกินอาหารไปนั่ง บาร์คุยกันที่นี่นะคะที่นี่บาร์นี่ไม่ใช่ว่าเหมือนบ้านเรานะไม่ใช่มีเพลงมีอะไรนะเขาไม่มีนะคะไม่ค่อยมีนะเขาก็คือนั่งคุยกันนะนั่งดื่มนั่งคุยก็แล้วแต่ใครจะสั่งนะก็จะมีแค่ อะไรนะไส้กรอกบ้านเขาอะค่ะหั่นมาแล้วก็มีแบบ พวกผักดองอะไรแบบนี้ไม่ได้เหมือนบ้านเรานะ บาร์ของเขาไม่ได้มีเพลงไม่ได้มีอะไรเพลงเขาก็เปิดคอนะคะนิดนิดหน่อยหน่อยเอง นะ นั่นแหละเราก็เลยบางครั้งเรา ก็ไปนั่งตอนนี้แทบจะไม่ไปไม่ค่อยอยากไปเลยไปแล้วไม่ แล้วเราก็พอเรามานั่งสมาธิเข้าถึงข้างในเราดูจิตของเราเนี่ย เราจิตของเราไม่ชอบแบบนั้นฮะ เขาไม่ชอบเราก็ไม่ไปนะคะมันก็เริ่มห่างค่ะตอนนี้เริ่มห่างก็จะมีไปกินอาหารบ้างเนาะ จะบวชไปเลย <laughs> ก็ไม่ใช่นะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเรารู้สึกมีความสุขอ่ะมันไม่ต้องหาความสุขจากข้างนอกแล้วอ่ะ มันดีจริงๆนะคะอยากแนะนำให้นั่งเลยต้อมก็ เริ่มตอนนี้ YouTube ของต้อมก็จะมีแต่เรื่องดูคนเขาขายของ ไม่งั้นก็ดูเรื่องจิตวิญญาณดูการนั่งสมาธินะคะ นั่นแหละค่ะต้อมก็ว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะช่องแบบนี้นะแต่ต้อมก็ ทำ วิดีโอแบบนี้แหละในชีวิตของต้อมที่นี่แหละนะคะ ว่างก็ทำนะ ว่างก็ทำ นะไม่ว่างก็ไม่ได้ทำ <laughs> นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่กาแฟก็เย็นแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดื่มเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ